สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายเดชัวแล้ววันนี้บีมพาเบิงรถเก๋งอัลติสรถเก๋งที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนดูแลรักษาง่ายกันจ้ะพี่น้องแล้ววันนี้บีมมีราคาพิเศษมาให้คันนี้ได้จ้าได้เป็นตัว Toyota corolla altis หนึ่งจุดหก รุ่นตัว G และคันนี้ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้มาในตัวดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วเรียบร้อย ราคาวันนี้พี่น้องจากราคาปกติหนาป้าย สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทวันนี้ผู้ใดสนใจพี่น้องบอกเลยว่าวันนี้บีจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าและจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจฝากโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้า ที่ แอท ไซ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดนอกจากบีฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอยารอสายดีจ้ะมาจากบีพายเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้เนาะจ้ะก็สิได้เป็นตัวสีขาวเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องคาดก็ตัวโครเมียม ไฟหน้าคันนี้สภาพสวยจะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าว มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้าและเครื่องยนต์คันนี้เนาะจ้ะได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดูโอ วี วี ที ไอ มาแล้วจ้ะเรียบร้อย ได้เป็นตัวเครื่องยนต์สี่สูบ สิบหก วาล์วและโครงสร้างตัวรถคันนี้บอกเลยว่ารับประกันเลยจ้ะว่าบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย่อแมวมาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และระบบเบรกคันนี้ได้เป็นตัวเบรกแบบ เอ บี เอส หัวน็อตฝากระโปรงบ่มีห้อยแกะห้อยไขได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน และคันนี้ได้เป็นตัวดิสเบรกมาแล้วทั้งหมดสี่ล้อ และสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้องหัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไข สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบบ่มีห้อยสาสีพ่นสีห้อยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์เดิมมาจากโรงงาน หัวน็อตฝั่งนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขมาเลยจ้ะรับประกันโครงสร้างตัวรถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และออปชั่นภายในคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงาน ตัวเกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อย ตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังจ้ะพี่น้อง บีมบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นมีมาให้จัดเต็มราคาพิเศษเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท และรถคันนี้บ่เคยติดตั้งแก๊สบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็บ่เคยเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อน ไฟท้ายคันนี้ได้เป็นตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาแล้วจ้ะพี่น้องได้เป็นตัวไมเนอร์เชนมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีกสองตำแหน่ง รถบ่เคยติดแก๊สและก็บ่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนจ้ะแล้วออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานคนขับปรับออโต้และคันนี้บอกเลยว่าได้เป็นตัวกระจกไฟฟ้ารอบคันจ้ะและพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยเดิมมาจากโรงงาน ตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาหน่อยอีหลีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจ Toyota corolla altis เนาะจ้ะมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท มื้อนี้พี่น้องเอาไปแค่ สองแส สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม และผู้ใดสนใจสามารถติดต่อหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้า ที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้า ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายอีหลีจ้า และสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า